สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ คลิปนี้ผมจะพามาดู กระบะเจ้าซุปเปอร์เกรซนะครับ อยู่ที่อู่ชายใหญ่นะครับ ตอนนี้ก็ตามที่เห็นนะครับ ขึ้นเกือบ ได้ประมาณ 50% แล้วนะครับ เดี๋ยวจะพาท่านผู้ชมไปดู รายละเอียดนะครับว่า แบบไหนนะครับ การต่อการจัดทรงของกระบะซุปเปอร์เกรซ การทำของอู่ชายใหญ่นะครับ จะเป็นแบบไหนครับ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยครับท่านผู้ชมครับไป สวัสดีครับ สวัสดีชายใหญ่ครับสวัสดีครับ อ่ะ วันนี้ ต่อได้ประมาณ 50% แล้วเนาะ
เอาสัก20ไป
ฮะ
เอา20ก่อน
20เองนะ
20ก่อน
โอ้ชายใหญ่บอกว่า
เดี๋ยวเหลือเก็บรายละเอียด
20 ผมว่าได้50แล้วนะ
มัน
นี่ยังเหลือเก็บรายละเอียดตรงไหนอีกครับ
ขึ้นโครงอ่ะมันดูเหมือนงานขึ้นไวครับ แต่มันต้องมีการเก็บรายละเอียดให้มันตรงให้มันได้เข้าที่เข้าทางครับ
นี่ขนาดนี้ยังไม่ตรงเหรอ
ยังครับยัง
ตัวนี้จะเป็นส่วนด้านหน้าใช่ไหมหลังหัวเก่งเนาะ
ด้านหน้าครับ ด้านหน้าเพราะว่าผมคว่ำเพราะมันจะติดเกียร์เพราะว่าเกียร์ของพี่มันโผล่ใช่ไหมครับถ้าเราใส่คว่ำไปใส่ด้านตั้งอ่ะมันจะติดเกียร์ชนเกียร์ครับผมเลยคว่ำลงให้เดี๋ยวผมจะมีเหล็ก
ชนเกียร์ อ๋อเลยคว่ำ
ทำปีก ตามให้
อ๋อ เออ คันนี้น่าจะเป็นคันแรกเนาะที่ใส่คว่ำเนาะ
ถ้ามันไม่ชนก็ใส่ตั้งนะครับ
ใช่
อันนี้มันติดเกียร์ครับเราต้อง
ปัญหาคือมันชนหัวเกียร์ใช่ไหม
แก้ไขไปตามหน้างานนะครับ ตรงนี้เราก็ไม่ได้ปล่อยทิ้งนะแล้วก็ตัดเหล็กอะไรใส่ให้มันดูสวยครับ
เหล็กเว้ามานี่ใช่ไหม
ใช่
ตัวนี้ใส่อะไรครับข้างบนเนี่ยทำไมต้องเชื่อมติดอย่างเงี้ย เนี่ย
เอาแนวให้แนวมันได้ตรงนะครับ
อ๋อให้มันได้แนวตรงนี้
ครับ เพื่อประคองกันนะว่า ตัวนี้เอาเป็นแบบเขาเรียกว่าอะไรนะเป็นแบบ พื้นเสมอเนาะปูเหล็กอะ
คือปูพื้นเหล็กนะครับตรงนี้
ครับทีนี้เราตัดปีกมันขาดทุกท่อนนะครับ เหล็กมันก็จะพิ้วไปพิ้วมาครับ
อ๋อที่เราตัดข้างบนนี่มันขาดเนาะ
เราต้องใช่ ครับ ครับผมจะเอาเหล็กมาดามประคองให้มันค่อนข้างตรงไว้ก่อนแล้วเราก็ค่อย ไล่หาอีกทีหนึ่งครับ
ผมมองนี่ผมว่ามันสวยมันตรงเป๊ะแล้วนะแต่ชายใหญ่บอกว่ายังต้องจัดระเบียบอีกจัดยังไงครับเนี่ย
มันจะมีเข้า ซ้ายเข้าขวาแล้วก็สูงต่ำยังไม่เสมอกันนะครับ
นี่ขนาดนี้มันก็ถือว่าเป๊ะแล้วเนี่ย
เป๊ะอยู่แต่
เป๊ะมากเลยดูอ่ะ
ดูแต่ละตัวมันเป๊ะนะแต่ถ้าเราดูทุกตัว
เนี่ย
มันจะต่ำมันไม่เหมือนกัน
อ๋อ มันต้องขยับขึ้นอีกเหรอหรือยังไง ฮะ
ตรงนี้มันจะเอ็นหน่อยเดี๋ยวเราดันขึ้นอีกเห็นไหม มันจะแอนลงแล้วก็มันยังพิ้วซ้ายพิ้วขวาอยู่
อ๋อ อ๋อมันยังดูเอ็นใช่ไหม เนี่ยตรงหน้าดูแบบนี้ครับ มันยังพิ้วซ้ายขวาอย่างเงี้ยเหรอ
แต่พูดถึงเอาก็เอาได้เลยเอาได้แต่
ต้องดัด
เอางานร้อย
เอางาน 100% เลย เอามาตรฐานไว้ก่อนนะครับ เดี๋ยวมาดูตัวยึดตัวนี้หน่อย สงสัยตัวนี้ครับ ตัวนี้สงสัยมากเลย มันก็จะมีเสียงดังรถไถหน่อยเขาปั่นข้าวโพดอยู่ครับ ตัวนี้เรายึดเพื่ออะไรครับตัวเนี้ย
อ๋อตัวนี้เราจะดันขึ้นเพื่อจะไม่ให้เหล็กมันตกท้องช้างนะครับ
อ๋อไม่ให้มันตกอย่างนี้ใช่ไหม
ใช่ครับ
เราก็ หมุนตัวนี้ดันขึ้น
ใช่ใช่
อ๋อ
ดันขึ้น ไม่ให้มันตกท้องช้างถ้าตกท้องช้างมันขี้เหร่ไม่สวย
ตกท้องช้างตัวนี้มันยันมาหมดเลยเนาะ
ครับ
ใช้เหล็กนี้
แล้วตอนเชื่อมเต็มเนี่ยผมจะจับระดับน้ำให้มันได้หัวท้ายเพราะว่า ให้มันเสมอครับเอาไปวางกับรถมันจะได้เสมอไง
อ๋อมัน
ถ้าว่าเราไม่จับระดับน้ำให้ดีเนี่ย
ครับ
มันจะมีปัญหาตอนไปใส่อีกทีหนึ่ง แต่ถ้าเป็นเขาเรียกว่าอะไรนะ
อ๋อ
กระบะได้
อ่า
แต่รถไม่ได้
อ่า
นั่นเราก็ต้องทำตามรถไปอีกทีนึงเนาะ
อืมอืมอืม
เราต้องยึดลงหาตามรถไป
ครับ อืม แล้วจะมีจับตัวไหนนี้ด้วยครับนี่ครับ เนี่ยตัวเนี้ย
ตัวนี้คือมันอาจจะโค้งเข้าโค้งออกครับ
อ่า
ตัดหาเอาครับ
อ๋อมันโค้งเข้าโค้งออก เราสามารถหมุนเร่งตัวนี้ตั้งได้
ดีกว่าเรามายกแม่แรงขึ้นมันหนัก
อ่า
แล้วก็แม่แรงทั่วไปมันไม่สามารถที่จะ ยิงในแนวนอนได้
ครับ
เราต้องใช้แม่แรงที่มัน เพิ่มกำลังต่างหากเหมือนแม่แรง60 ตันนะครับมันหนัก
อ๋อครับ
ใช้แบบนี้ก็ได้แล้วนี่
อืม
แล้วแต่สูตรใครครับแล้วแต่สูตรใคร
นี่ครับ สอดทะลุหมดเลยเห็นไหม โอ้ขนาดนี้ขึ้น320สบายนะ
สบายครับ
ไม่มีแอนแน่นอนครับ
ตัวนี้เป็นล้อ ทางพาวเวอร์กี้อยู่นี่
อันนี้ตัวกลาง power กี้ ตัวนี้
ล้อคู่หน้าล้อคู่หลัง
อ๋อล้อคู่หน้า ล้อคู่หลังตรงนี้ โอ้โห
ตัว ล้อคานหลังอยู่
ไหนล้อคันหลังอยู่ไหน ล้อคันหลังอยู่นี่ ตัวนี้น่าจะฝากบังโคลนได้เนาะใช่ไหม
ได้มันต้องหาวิธีอ่ะ
ต้องฝากกับตัวนี้แหละ ฝากบังโคลนล่าง ตัวนี้นี่ระดับต้องเป๊ะเลยใช่ไหม
ใช่ครับ
ตัวนี้ ต้องตั้งให้ได้เลยครับพอจะยก เหล็กไวแฟงหน้า6ตัวนี้นะครับใส่ข้างๆครับตัวนี้ จะใช้เหล็กไวแฟงหน้า6ตัวนี้ครับ ใส่ข้างประกบข้างนี้ นี่ครับ พาท่านผู้ชมดูครับ การต่อของอู่ชายใหญ่นี่ ถือว่างานละเอียดมากครับ ดูเป๊ะเป๊ะเลยเห็นไหม เอาให้เล็งดูครับ ชื่อเสียงไว้ก่อนชิบหายช่างมันรับประกันยันลูกบวช สมคำล่ำลือจริงๆครับ ดูการเจาะครับ เจาะด้วยพลาสมาใช่ไหม
ครับ
โอ้
ถ้าใช้แก๊สอะไปกว่านี้อีกครับ
ฮะ
ถ้าใช้แก๊สอะมันจะไปกว่านี้อีก
อ๋อมันจะไปกว่านี้
มันร้อน พลาสมาไม่ค่อยร้อน
ถ้าใช้แก๊สมันจะเบี้ยวเยอะใช่ไหม
ใช่เบี้ยวเยอะ
มันจะเบี้ยวอ๋อ ดูครับทุกตัวครับเจาะได้แบบ เปี้ยเปี้ยมากเลยดู โอ้โห ตัวนี้คือแบบ ที่ใช้ในการ เจาะใช่ไหม เนี่ย
ใช่
ภาพอย่างนี้เลย อย่างนี้ สุดยอดเลยครับ มาตรฐานมาก ตรงนี้3แล้วก็ที่รับน้ำหนักก็คือช่วงท้ายๆเนี่ย ตัวนี้ก็จะวางถี่หน่อยครับ ตัวนี้ก็3ผมว่า รับน้ำหนักสบายเลยเนี่ยแบบเนี้ย ตัวนี้ท้ายสุดครับ ตัวนี้หน้าอะไรนี่ หน้า6เหล็กรางหน้า6ครับ ที่ว่าใส่แค่ H-beam หน้า4นี่ คือต้องการลดน้ำหนักรถด้วย มันจะช่วย save น้ำหนักรถด้วยเนาะ แล้วก็มันก็ไม่จำเป็นต้องใช้ใหญ่แค่นี้มันก็เหลือแหละ
ใช่ นี่ก็เหลือแล้ว
เหลือเลย ตัวนี้หน้า6บ่
หน้า6ครับ
ตัวนี้เขาว่ารับน้ำหนักเยอะใช่ไหม ช่วงตอนมันกดใช่ไหม
มันก็ด้วยกันแหละพวกนี้
อืม
แล้วแต่มันก็มีตัวนี้ก็ค้ำมาหากระซีทีนึงครับ
อ๋อ
ตัวหางมันนะครับเขาก็ใช้เหล็กค้ำมาหากระซีรถอีกทีนึง
อืม
แล้วด้านข้างมันโค้งมันก็ทำตัว
ไอตัวโค้งนี้ใช้ตัวยาวทีเดียวเลย
ใช่ตัวยาวเลย
ตัวต่อจะใส่ข้างหน้าใช่ไหม อ๋อ
ต่อข้างหลังไม่ได้แล้ว มันจะสวย
ฮะ
ต่อหน้าดีกว่า
ต่อหน้าเลย จะทำแบบทรงโค้งเลยเนาะ
ครับ
อืม
จะเอาโค้ง เยอะไม่เยอะว่ากันไป
น่าจะไม่โค้งเยอะหรอก โค้งเยอะมันสวยไหม
ก็ขึ้นง่าย
ขึ้นง่าย
ถ้าโค้งไม่เยอะท้ายก็สูง
ท้ายก็สูงขึ้นมาหน่อย ก็รอชมมันตอนต่อไปแล้วกันครับ ท้ายสุดใช้ตัวนี้ใช่ไหม
ครับตัวนี้ครับ
ตัวนี้เลยป่ะ
ครับ
โอ้ อ๋อเนี่ยตัวท้ายสุดใช้ตัวนี้เลยเขาเรียกอะไรเนี่ย
2 นิ้ว
ฮะ
บีม2นิ้ว
บีม12 นิ้วครับท่านผู้ชมครับ นี่คือตัวท้ายสุดเลย โอ้โห ตัวท้ายสุดของหางปลา ตัดเอาตัวนี้เลยนะ ได้อยู่คันหนึ่งตัวนี้ รอชมครับรอชม ดูครับ ท่านผู้ชมลองเล็งดูครับเปี้ยไหม เปี้ยไม่เปี้ยครับ ดูแนวข้าง ตรงไม่ตรงครับดูเอาครับ โอ้โห ยอดเลยครับ สวยงามมากเลย ดูฝั่งนี้หน่อย โอ้ยแม่ ต่อได้ สะใจลูกค้ามากเลย อันนี้คิดว่า ผมว่าขึ้น320สบายแน่นอน เพราะผมดูมาดูแบบของคันหนึ่ง ตรงนี้จะใส่แค่2เองนะ ตรงกลางเนี่ย ไม่ผมดูมาคันหนึ่งอ่ะตรงนี้เขาใส่แค่2ตัวนี้น่าจะมาอยู่ขนาดนี้นี่ขึ้น320 Next Gen นะ ขึ้นได้
ช่วงนี้ <coughs> มารับน้ำหนักเยอะครับใส่3ตัวไปเลย
นี่ใส่3ตัวไปเลยเนาะ
ไม่ต้องเสียดายครับ
เนาะ รับน้ำหนักช่วงนี้ มาจะมาถึงนี่แหละ
ใช่
200เนี่ยถึงไหม หรือข้างหน้านี่
ถึงแค่ประมาณนี้
ประมาณนี้
200ได้ถึงนี่ประมาณนี้
เนาะ ถึงตัวนี้200
ตัวหน้าผมก็ใส่ให้บีมให้อีกตัวหนึ่งเพราะว่ามัน ยาวบางทีอาจจะไปขึ้นรถเกรดรถอะไรเนาะ
เนาะ
เผื่อ อนาคต
ตรงนี้นะ
ใช่ตัวนี้ รถเกรดก็ถึงนี่ขนาดนี้แหละนี่
รถเกรดถึงขนาดนี้
ท้ายก็ยืดไปนู่นเลย
ครับ ใช่ ตอนนี้ก็ช่างเร่งทำกระบะรถดำอยู่เนาะ
ใช่ ใส่ แบรี่กับดี
อ๋อ นี่ก็ถือว่า ขึ้นตัวนี้ได้ก็ถือว่าง่ายง่ายแล้วใช่ไหมต่อไปขั้นตอนต่อไปเนาะ เพราะว่าโอ้ตัวนี้ขึ้นยากเหมือนกันนะเนี่ย
ยาก
กว่าจะทำได้ระดับเนี่ย ฮะ
ให้งาน2 วัน
งานนี่นะ2 วัน ทำกี่คน
คนเดียวบ้าง2 คนบ้าง
อ๋อ
วันเจาะก็เจาะคนเดียว
<coughs> โอ้ สำคัญคือตอนเราผ่าตัวนี้เนาะ
ใช่
แต่ดีนะใช้พัดมาผ่าถ้าเป็นแก๊สนี่อย่างนี้เลยแหละ
แก๊สมันร้อนมันร้อนแล้วมันจะเบี้ยวคดไปคดมา
ใช่ ข้อดีของพัดมานะครับมันไม่ร้อนไงเหล็กมันไม่ร้อนมันก็เลยไม่เบี้ยวเนี่ย ตัดได้เนียนด้วยเนาะ แล้วตัวนี้อ่ะ ตัวนี้มันจะเอาบ่าตัวนี้ มาชนอย่างนี้เลยใช่ไหม
ใช่ใช่
อ๋อชนอย่างนี้เลย
มาชนแล้วมันก็จะยื่นลงล่างนิดนึง
อ๋อมันจะยื่นลงล่างอีกนิดหน่อย
เพราะว่า ไม่นี้หรอก2 นิ้วเพราะตัวนั้นมัน6ใช่ไหม
ครับ
ตัวนี้ลงมา2 นิ้วข้างล่าง
อ๋อ โอ้โห เป๊ะเลยครับ มาตรฐานมาก เดี๋ยวไปดู ไปหาอะไรมาให้ดูอีก ชายใหญ่นี่ถือว่า เป็นคนที่มีไหวพริบดีนะครับ อายุยังไม่เยอะครับ อายุอยู่ที่ประมาณ 30 32 ครับ เป็นคนที่มีไอเดียพัฒนางานขึ้นไปเรื่อยๆ จากเคยทำอย่างนี้แบบนี้คันต่อไป เขาก็จะดูอีกว่า เออทำแบบนี้ work ไหมใช้งาน เพราะว่าเขามีรถด้วย มัน work ไหม ถ้าไม่ work เขาก็จะพัฒนาขึ้นไปอีก ให้มันได้จุดที่มันดีที่สุดนะครับ แบบนี้ถือว่าสุดยอดเลยครับ ผมถือว่าผมคุ้มมากครับที่ได้มาต่อที่นี่ การเชื่อมนี่ CO2 ล้วนๆครับ จัด ECO2 เต็มๆ เดินคุมงานแล้วนะ พรุ่งนี้ก็จะเข้ามา 2 คันครับ Hino GU 8E กับ Hino Mega GU 7E ครับ เป็นหัวเข็บ หัวเข็บทั้งสองครับ โอ้ ลูกค้ามาอีกแล้วนะ ไม่รู้ใครมาน่ะนะ เอารอชมกันตอนต่อไปครับ คลิปนี้ก็ขอลาท่านผู้ชมไว้เพียงเท่านี้ก่อน สวัสดีครับ